สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องตลาดรถตู้ 289 นะครับ วันนี้จะพามาชมรถตู้โม่งน้อยปี 12 นะครับ คันนี้ได้ทำสีมาใหม่รอบคันเลยนะครับ สีน้ำเงิน แล้วก็แปลงหน้าใหม่ ล้อแม็กใหม่ยางใหม่ภายในหุ้มหนังใหม่เลยนะครับ หุ้มหนังเป็นสีดำนะครับ คันนี้สวยมากเลย คันนี้พร้อมใช้งานเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ ภายในเป็นยังไง อันนี้มีล้อแม็กใหม่ยางใหม่ล้อ TE 37นะครับ ล้อ TE 37เบิกใหม่เลย แล้วก็ยาง ซูแม็ก ปี 2022 นะครับ นี่มือเปิดโครเมียม เปิดให้ใหม่เลยครับ ภายในประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังนะครับ ด้านหลังทำใหม่หมดเลยครับ ภายในหุ้มใหม่หมดเลย ประมาณนี้ครับ เบาะ2ที่นั่งนะครับ เบาะหนัง นั่งสบายๆเลยครับผม จะมีคอนโซลเบิกใหม่ แล้วก็มีบันไดนะครับ บันไดอะคริลิกเป็นไฟนะครับ สีน้ำเงิน สวยๆเลยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆรถนะครับ คันนี้เป็นปี 12 นะครับ เครื่อง 2005 ดีเซล เครื่องเดิมนะครับ ท่อเดิมๆครับ ไม่มีตกแต่งภายในนะครับ ราคาคันนี้ตั้งอยู่ 540,000 นะครับ ท่านใดสนใจติดต่อได้เบอร์โทร 0629142661 นะครับ ขอบคุณครับ